เปิดบ้านคริสโตเฟอร์ เบญจกุล ล้มมาสิบครั้งไม่เคยท้อ ควักก้อนสุดท้ายไปต่อหรือพอแค่นี้ เปิดบ้านคริสโตเฟอร์ ยี่สิบ ปี ชีวิตพลิกผันจากพระเอกดังสู่พ่อค้าริมถนน สุดยอดอดีตดาราดังอนาคตไกล คริสโตเฟอร์ เบญจกุล ถูกรถชนร่างกายไม่ปกติจากการลงไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บบนท้องถนนเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ดีใจน้ำตาไหล ขายน้ำส้มปลดหนี้ได้ครึ่งทาง เล่าย้อนเหตุการณ์สุดสะเทือนใจ ขายน้ำส้มวิ่งหนีเทศกิจ ในขณะที่ ขากระเพก หลังจากที่คริสโตเฟอร์ เบญจกุลอดีต การนักแสดงอนาคตไกล ประสบเหตุจากการลงไปช่วยเหลือคนที่ถนนเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ทำให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บสาหัส และก็ร่างกายไม่ปกติ ได้ออกมาเผยเรื่องราวการต่อสู้ชีวิต จะต้องมาขายน้ำส้มวิ่งหนีเทศกิจทั้งที่ขากระเพก ซ้ำก่อนหน้านี้ก็ได้นำเงินเก็บมาลงทุนทำธุรกิจกับภรรยา แต่ว่าก็เจอสถานการณ์ช่วงนี้จนทำให้เงินเก็บก้อนสุดท้าย หายวับไปกับตา ต้องเป็นหนี้ เมื่อเรื่องราวของคริสถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีผู้ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ช่วยสนับสนุนคริสและก็ภรรยา ช่วยอุดหนุนน้ำส้มอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งทำขายไม่ทัน โดยในขณะนี้คริสสามารถปลดหนี้ได้บางส่วนแล้ว สร้างความดีใจให้กับทั้งสองเป็นอย่างมาก ซึ่งคริสกับภรรยาก็ได้กล่าวขอบคุณ ทุกคนที่ช่วยอุดหนุนรวมทั้งเป็นกำลังใจให้ จากเหตุการณ์ครั้งนี้เราดีใจมากเลย เหมือนเป็นการย้อนวัยว่า ยังมีคนจำคริสได้เยอะมาก คนให้ความช่วยเหลือเราจำนวนมาก คือน้ำส้มที่ไหนก็มีขายในประเทศไทย แต่ว่าเขาต้องการอุดหนุนเรา โดยเขา อาจจะไม่ได้อยากดื่มน้ำส้มหรอก แต่ว่าเขาอยากจะช่วยเหลือเรา เหมือนเอาหมายเลขบัญชีมา คือเราไม่กล้าที่จะรับ ก็ขอเป็นการที่ช่วยอุดหนุนเราจะดีกว่า ขายของดีมากๆ มีออเดอร์สั่งเข้ามาทุกๆวัน จนกระทั่งเรารับสายตอบไลน์ไม่ทัน ถ้าหากเรามัวแต่รับโทรศัพท์ ก็จะทำของไม่ทันอีก feedback ดีมากๆ จะต้องขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้ บางคน ก็ไม่อยากจะซื้อของ แต่ว่าจะให้เงินเลยก็มี มีเยอะมาก จะต้องขอบคุณจริงๆ